คลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ สิบสอง กันยายนถึง สิบแปด กันยายนนะครับห้าลัคนานะครับที่จะเป็นคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ ครับ
ในเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนแห่ง การพลวัต
อือฮึ
นะฉะนั้นการพลวัตเนี่ยมันจะเป็นการขับเคลื่อน รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับ
พบกับเราเช่นเคยนะครับ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงดวงประจำสัปดาห์ครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ สิบสอง กันยายนถึง สิบแปด กันยายนนะครับ
ครับ
ในสัปดาห์นี้ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญสองเหตุการณ์นะครับ
ค่ะ
นะ เหตุการณ์ที่หนึ่งนะครับก็อยู่วันที่ สิบห้า กันยายน นะ ก่อนวันแห่งความหวัง แล้วเหตุการณ์ที่สองก็วันที่ สิบเจ็ด กันยายน
ค่ะ
คือหลังวันแห่งความหวัง
ครับ
เออค่อมเลยนะ
โอ้ค่อมนะเนี่ยค่อมสิบหก
เออหนีบเลยหนีบนะ
ค่ะ
ก็คือสิบห้าเนี่ยดาวพระพุธจะพักองศานะคำว่าดาวพระพุธก็คือเลขสี่นะพักองศาก็คือเดินถอยหลัง
ค่ะ
อือฮึ
นะเดินถอยหลังเนี่ยแล้วจะเดินหน้าอีกทีคือสี่ตุลา นะเดินหน้าอีกทีสี่ตุลานะครับ
ค่ะ
แต่วันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวพระอาทิตย์นะครับก็คือจะย้ายราศี นะย้ายราศีมาอยู่ที่ ราศีกันนะครับ แล้วก็ไปเจอกับพระพุธที่พักองศาอันนี้ก็สองเหตุการณ์นี้ ในสองเหตุการณ์นี้ก็จะส่งผลนะครับส่งผลให้กับหลายๆลัคนาเลยเพราะว่าในเดือนกันยาเนี่ยผมบอกแล้วว่าเป็นเดือนแห่ง
ค่ะ
การพลวัต
อือฮึ
นะฉะนั้นการพลวัตเนี่ยมันจะเป็นการขับเคลื่อนใครที่รอคอยก็จะก้าวหน้านะจะเปลี่ยนแปลงจะมีทิศทางใหม่ช่องทางใหม่นะขยับขยายเปลี่ยนแปลงเติบโตขึ้นนะครับ
ค่ะ
ห้าลัคนานะครับที่จะเป็นคนดวงดีประจำสัปดาห์นี้นะครับหนึ่งผมให้เมถุน
ครับ ครับ
นะสองเป็นลัคนากัน
อืม
สามเป็นลัคนาพิจิก
อา กลับมาแล้ว
สี่เป็นลัคนาสิงห์
ครับ ครับ
ห้านะครับลัคนาสถิตธนู นะนี่ครบแล้ว
ค่ะ
นะโอ้ยเรากลับมาครบเลยเนี่ย
<chuckles>
ทั้งแบงค์ทั้งพี่หน่อยทั้งอาจารย์
เรียบร้อย
อวยกันเอง
เขาเรียกว่า
เราอวยกันเอง
เขาเรียกว่าดวงดีทั้งเดือนนะคะ
อืม อ่าเราอยากจะเป็นคนดวงดีอ่
อ่า
แต่สัปดาห์ที่แล้วผมหายไป
า อ่าแบงค์หลุด
เดี๋ยวบางคนงงว่าอ้าวอย่างนี้ดูดวงกันเองเลยเหรอไม่ใช่นะคะอันนี้เราแค่
ไม่ใช่ดูดวงกันเอง
เหมือนเป็นตัวแทนให้กับทุกท่านบางคนอ่ะมีหลายคนพิจิกอะไรเงี้ยบางคนก็หลายคนก็ธนู
<laughs> เออ อืม
ธนู
นะคะ
เออ
เราก็เลยพูดเป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะคะแต่ไม่ใช่ว่าอ้าวนี่ดูดวงในรายการเลยเหรออะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ
เออ นะ เออไม่ได้ดูไม่ได้อวยกันเอง
ค่ะ
ก็ดูตามตามเนื้อดวงอ่ะตามเนื้อดวงนะ
เดี๋ยว ค่ะตามเนื้อดวงนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คืออย่างที่บอกอันนี้มันเป็นดาวจร
อือฮึ
ค่ะ
นะมันยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะถ้าเป็นดาวในชะตากำเนิดมันอาจจะใกล้เคียงหรือไม่ตรงก็ได้
อืม
ครับ
นะเพราะว่าดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอ่ะ
วิธีดูง่ายๆก็คืออาจารย์ทำนายปุ๊บเอาดวงของเราที่ผูกลัคนาแล้วมาเทียบกับดาวจรหรือว่าดาวที่อาจารย์ดูนะคะ
อืม อืมถ้ามันใกล้เคียงกัน
ว่าตรงไหม อ่า
ดาวที่อยู่นี่ที่ผมบอกว่าอ้าวพระพุธจะไปอยู่ตรงไหนดาวอะไรไปอยู่ตรงไหนถ้ามันมา
เราก็ต้องมาดูละ
ถ้ามันของเราอุ้ยตำแหน่งดาวพระพุธก็มาอยู่เดียวที่เดียวกันเลยพระอาทิตย์มาอยู่ที่เดียวกันเลย
อืม ใกล้กันเลย ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยมันจะตรงเลยนะทุกปัญหามีทางออกรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดมนะครับใครที่มีปัญหาทุกข์ใจเดือดร้อนใจไม่สบายใจไปหลายที่แล้วยังแก้ไม่ได้มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ at opendao อ้าวลัคนาสถิตกรกฎนะครับในสัปดาห์นี้เรื่องงานจะโดดเด่น
ค่ะ
นะจะมีโอกาสในงานมากขึ้นมีการลงทุนในงานหรืออาจจะต้องสต็อกของไว้เพื่อไปขายหรือทำอะไรเกี่ยวกับงานเพื่อรอผลแต่ก็จะมีข่าวดีนะแล้วก็มีข่าวดีของครอบครัวนะแต่จะมีรายจ่ายมากขึ้น
อืม
ครับ
นะอาจจะต้องไปใช้จ่ายอะไรในครอบครัวเพื่อช่วยเหลืออะไรกันบางอย่างนะครับในกรกฎนะครับ
ค่ะ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะ
อืม
อันนี้เขาอยู่ในช่วงที่แบบว่าครอบครัวสุขสันต์
โอ้โหนี่จำได้เลยเหรอโอ้โหพี่หน่อยนี่ไม่ธรรมดาจำข้ามอาทิตย์
จำได้ อืม ค่ะ
ครับ
อ๋อใช่จริงด้วย
อ้อ
นั่นน่ะ
โอ้
นั่นแน่ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาอ่าใช้ได้ใช้ได้นะอ้าวต่อไปนะครับลัคนาสถิตเมษนะ
ครับ
เมษเนี่ยนะเรียกว่าระวังปัญหาเรื่องลูก
อา
โดยเฉพาะคนที่มีลูกนะคนที่มีลูกเนี่ยนะระวังลูกจะสร้างปัญหาหรือลูกป่วยหรือลูกมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่
อืม อืมค่ะ
หรือใครไม่มีลูกก็ระวังเรื่องบริวารแทน
อ๋อ
นะหรือการลงทุนการทำงานอะไรเนี้ยระวังปัญหาอุปสรรคนะแต่จะมีโอกาสดีๆในปัญหาในวิกฤตเหล่านั้นนั่นแหละนะที่เราได้พบเจอแล้วก็เออมันจะคลี่คลายมันจะทำได้นะ
อืม
อือฮึ
พิจิกนะครับ
ค่ะ
ใครที่เป็นชาวลัคนาสถิตพิจิกเนี่ยนะครับถ้าเราได้ไปช่วยเหลือผู้อื่นนะ
อือฮึ
เนี่ยแบงค์นะไปช่วยเหลือเลยช่วยเหลือเปรี้ยวช่วยเหลือทุกคน
ทำเพื่อสังคมนะคะแบงค์เดือนนี้
เออไปช่วยเหลือทุกคนไปแก้ปัญหาทุกคนเนี่ย
อืม ค่ะ
มันจะสร้างเครดิต
ครับ
และสร้างความน่าเชื่อถือสร้างภาพลักษณ์และทำให้เกิดความก้าวหน้าในงาน
อื
อือฮึ
นะแล้วจะทำให้เกิดการขยายตัวมีผู้สนับสนุนนะแล้วก็มีความสุขนะได้เครดิตเอาไหมแบงค์
ม
ครับ
ไปลุยให้ทุกคนเลย
จัดเลย
เอ
พี่ลงเรินยิ่งชมอยู่นะคะว่าเสี่ยแบงค์อ๋อ
อ เหรอเออเสียแบงค์มีเครดิตนะอ่าต่อไปเมถุนนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขใจในสัปดาห์นี้
ราศีจับแล้วนะ ค่ะ
เป็นความสุขใจเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะแล้วก็ใครที่มีลูกนะก็จะมุ่งมั่นทำอะไรเพื่อลูก
ค่ะ
ใครที่ยังไม่มีลูกก็อาจจะวางแผนอยากมีลูกนะจิตใจจดจ่อมีความสบายอกสบายใจ
อืม
อือฮึ
กับคำว่าครอบครัวมากขึ้นนะครับเป็นทิศทางใหม่ของชีวิตนะกันนะครับต่อไปเรียกว่าก้าวกระโดดนะกันเนี่ยนะก้าวกระโดดรุ่งเรืองสำเร็จสมปรารถนานะโดยเฉพาะงานที่ทำเบื้องหลังหรืองานที่ทำเพื่อสนับสนุนผู้อื่นนะให้เขาประสบความสำเร็จนะเช่นรับจ้างผลิตนะรับจ้างสร้างรับจ้างทำอะไรแล้วเขาไปใช้ต่ออย่างเงี้ยนะครับ
อืม นั่นก็คือตรงกับอาจารย์เป๊ะเลยนะคะเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์รับจ้างทำอะไรนี่
อยู่อยู่เบื้องหลังอย่างเดียวเลยเป็นที่ปรึกษา
อ๋อ
อืม
คอยสอนน้องๆ
รับ รับจ้างเคลียร์ปัญหาในใจเอ
ครับ
<laughs> เป็นศิลานีอะไรอย่างนี้ด้วยอืม
อ เออรับจ้างเคลียร์ปัญหานะ อ้าวมีนต่อไปนะครับมีนเนี่ยจะมีความอึดอัดใจอยู่นะครับยังมีความไม่สบายใจระวังความกดดันจากผู้ใหญ่
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผิวดำแดง
อ๋อนี่
ทั้งชายและหญิง
อันนี้ลึกนะคะเนี่ยรู้
ดำแดงด้วยนะ
ดำแดงด้วยนะคะ
ทั้งชายและหญิง
งั้นแสดงว่าถ้าบางคนเนี่ยอยู่ที่ลัคนานี้
นะ อืม
มีผู้ใหญ่ผิวขาว
อืม
ก็ต้องโล่ง
โล่ง
โล่ง
จะออกดำแดง
ออกดำแดงนะคะ
นะจะกดดันหน่อยแล้วก็คือคนมีนก็อาจจะลังเลใจเอาดีไม่เอาดีทำไงดีออกมันเลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยนะเอออันนี้ประมาณนั้นนะ
ค่ะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ต่อไปนะครับ ชาวลัคนาสถิตธนูนะ เรียกว่ามีความสุข มีความสำเร็จ มีความสมปรารถนา
ค่ะ
จะต้องพูดเยอะขึ้นนะ พี่หน่อยเตรียมพูดนะ
อืม โอ้ ทุกวันนี้ยังไม่เยอะเหรอคะอาจารย์
ต้องพบเจอ ต้องพบเจอคนที่ไม่เคยเจอ ต้องเจรจามากขึ้น พบเจอคนแปลกหน้ามากขึ้นนะ แต่จะมีความสุขสบายใจนะ
ค่ะ
พฤษภนะครับ ระวังปัญหาบุคคลที่สามนะ โดยเฉพาะนะ ความคิดเห็นต่างๆที่จะเข้ามานะ สมมุตินะ ถ้าเราไปเจรจาการค้า แฟนเสนอความเห็น
ครับ
ลูกน้องเสนอความเห็นอะไรพวกนี้ ระวังความเห็นบุคคลที่สามที่จะทำให้เสียหายนะ
ค่ะ
และถ้าเป็นคู่รัก สมมติถ้าเป็นคู่รัก ความเห็นโดยเฉพาะความเห็นคนในครอบครัว มันจะยิ่งทำให้วุ่นวายอะไรอย่างนี้นะ คู่รักครอบครัวอะไรเงี้ยก็ให้ตัดปัญหาไม่ต้องไปฟังความเห็นใครนะ ตุลนะครับ จะมีความกังวลเรื่องลูก
ค่ะ
มีความหนักใจหรือกังวลใจบางอย่างเกี่ยวกับลูกนะ ห่วงหาอาทรคิดถึง หรือวางแผนให้เขาแล้วกังวลหรืออะไรบางอย่างที่มีความกังวลนะ และจะต้องใช้จ่ายเยอะนะในเรื่องของลูก โดยเฉพาะรายจ่ายที่แบบทำเพื่ออนาคตอย่างเงี้ยนะ มันจะต้องเตรียมไว้แต่จำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะ
อ่ะมังกรมีโชคนะครับ จะมีโชคแต่จะมีความกังวลใจในเรื่องครอบครัว
อ๋อ ส่วนมากนะ
อ่าโดยเฉพาะความเจ็บป่วยของคนในครอบครัวนะ
อืม
แล้วถ้าใครที่มีแม่อายุมากต้องระมัดระวังนะครับ ความเจ็บป่วยของแม่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือได้ทุกขลาภเช่น ได้เงินประกันของแม่อะไรอย่างเงี้ยเอามาใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ให้ระมัดระวังกันเอาไว้
ค่ะ
สิงห์นะครับ เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่โล่งใจ มุ่งมั่นเดินหน้าหาเงินทำงานจิตใจจดจ่อกับงานกับเงินนะ แล้วก็จะมีโอกาสเดินทางติดต่อสื่อสาร การได้เดินทางการได้การได้เดินทางการได้ไปเจรจาอะไรบางอย่าง
ครับ
จะนำมาซึ่งความสำเร็จสมปรารถนานะครับ ลัคนาสุดท้ายนะครับ ลัคนาสถิตกุม มีการเปลี่ยนแปลงนะ เป็นช่วงเวลาที่พักใจ
อือฮึ
หรือใครที่มีหุ้นส่วนก็อาจจะพักเปลี่ยนหุ้นแยกวงเปลี่ยนแปลงนะ
อืม โอ้
เออ หรืออาจจะมีป่วยนะ แฟนป่วย
อืม
นะไม่สบายใจอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็โยกย้ายตำแหน่งงานเปลี่ยนที่อะไรเงี้ยนะ ก็พัก
อันนี้เขาสืบเนื่องจากอาทิตย์ที่แล้ว เพราะแตกหักไปแล้ว
ให้พักก่อน เออ
บางคนแตกหักแล้วเริ่มใหม่
สัปดาห์นี้ก็ไปพักไงเออ
เออใช่ไปพักนะคะ บางคนก็คือเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ
นะ เออ นี่แหละอิทธิพลของดาวพระอังคาร
ค่ะ อ๋อ
ที่ย้ายไป
นี่คือมี
แล้วก็พระอาทิตย์เข้ามาอีก
แสดงว่าอิทธิพลของดาวจรนี่มีผลกับดวงชะตาเรามากนะคะ
มีผลอันนี้ก็เป็นหลักสถิตินะของของวิชาโหราศาสตร์นะครับ ก็เป็นหลักสถิตินะ
อือฮึ
เพราะว่า ดาวพระอังคารก็เดินมาเป็นมรณะ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีดาวพระอาทิตย์เข้ามาเป็นมรณะอีก
ค่ะ
เนี่ยมันก็จะส่งผลอะไรประมาณอย่างนี้
ครับจะว่าไปครับอาจารย์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ค่อมวันแห่งความหวัง
ค่ะ
อืม
ลัคนาอันไหนจะมีโอกาสบ้างครับอาจารย์
มีโชคเยอะๆเหรอ
อือฮึ
ตืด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 เป็นมังกรนะเนี่ยเออ
มังกรนะโอ
โอ้โห อันนี้ต้องยกให้น้องอุ้มนะคะ
้
เนี่ยมังกรเจ๋งสุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เออ งั้นเราก็ต้องตามตัวเลขของมังกรนะ
เราตามมังกร
เออ
เราตามมังกรนะ
นะเออ
ท่านใดนะคะที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ เราจะตามลัคนาไหนดีนะคะ อย่าลืมไปดูนะคะ
อืม
วิเคราะห์ดวงดาวนะคะแล้วก็วงล้อเสี่ยงทายของเราด้วยนะคะ
อืมอืม อืม
เอาตัวเลขมาลอง mix and match ดู แล้วก็ลองดูว่า
อ่า
เอ๊ะ ของเราลัคนานี้ไหม หรือไม่ถ้ามีเพื่อนมังกร
อืม
ผสมผสมกัน
ก็ ไปถามเขาก็ได้นะคะ เพราะพอดีดวงบางทีดวงเรายังไม่ถึง
อืม
แต่
อ่า
อืม
ดวงเพื่อนถึงแล้ว
อืม
เราสามารถเกาะเพื่อนได้
เออ
ครับ
นะ
อย่างนั้นเลย แนะนำให้เกาะเลยนะ
ค่ะ สำหรับท่านเพิ่งเข้ามารับชมช่องรายการของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ แล้วก็คลิปใหม่ๆของเราด้วยค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับยังมีสองช่องทางนะครับก็คือเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงนะฮะอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับหรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับจะมี ดับเบิลยู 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 อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม ดอท เน็ต ภายในเว็บจะมีโหราศาสตร์ความรู้มนต์วิธีมนต์คาถาแล้วก็โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะครับ
ถ้าอยากพูดคุยกับผมนะครับ จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เป็นกลุ่ม Open Chat ให้ท่านกดที่ลิงก์เข้ามาคุยกันได้เลยนะ ยกเว้นเรื่องเดียวคือถามดวงนะ ถามดวงท่านต้องไปจองคิวที่ ไลน์ at opendao นะ ผมจะไม่ได้คุยเรื่องดวง ไม่ได้ดูดวงให้นะ แต่ว่าจะให้ความรู้เรื่องอื่นๆ เรื่องธรรมะปฏิบัติเรื่องอะไรท่านคุยกันได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีช่องอีกช่องหนึ่งนะครับ สถาบันพลังพุทธานุภาพนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับธรรมะโครงการทำบุญต่างๆ โครงการร่วมบุญทำดีกับอาจารย์กฤษณะนะครับ บทสวดมนต์นะครับ พิธีกรรมต่างๆ จะอยู่ที่ช่องสถาบันพลังพุทธานุภาพ ก็อย่าลืมไปกดปุ่มติดตามให้เป็นติดตามแล้วด้วย กดกระดิ่งกันไว้ด้วย วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ